ไปแล้วครับท่านผู้ชมไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปสัตว์ จกคันนี้น้องดู ไปไงวะน่ะหมุนไปแล้ว นี่ดิ บอกแล้วนิ่งๆดูมันกิน ของแท้ ใหญ่เลยตัวเนี้ย ผ่านกันมาเว้ย ดูดู
เปิดแล้วเปิดหน้าแล้ว
คล้ายๆกอตามยันหย่อนใส่หน่อย น่าจะอยู่ กดลงตะเออ บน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 ขึ้นบน ลงล่าง เห็นไหม รู้ไหมรู้แล้ว ปั๊มเลยทีนี้ ไปเจ้า รถถังนะครับนะรถถังมาแล้ว บนเรือหวานเจี๊ยบ
เก็บไหมนะ
เจ็บ เบา
ไม่กัดเลยตัวนี้
ลอยลอยแล้ว ลอย งัดให้ลอย ล่างมีตอเพียบ ข้างล่างตอเพียบเห็นหลังแล้วขึ้นหลังเห็นไหม
เห็นนะ เฮ้ยเหมือนมันใจ
ใช่ใช่ น่าจะเป็นยี่สิบกัน
ใช่ไหมนะ
ใช่ ลุย เข้ามาแล้วครับ หมันจัดอะคันนี้ สุดจริง หลังหลัง จับสวิงต่อเลยน้อง ต้องใช้ตัวช่วยนะครับวันนี้ไม่ไหว ใหญ่เลยตัวนี้ ใหญ่ของแท้ อ
<laughs>
ใจเย็นครับ รอให้หมดมันก็เด้งขึ้นมา คนเยอะปวดแขนเลย ตอนนี้กดไว้ไม่ยอมลอยวะ สวยได้สวย ของแท้ หย่อนน้อยเรียบร้อย แขนไม่ไหว
ไม่เท่าไหร่
โอ้โห
หมาอีกแล้ว
มาแล้วน่าจะเป็ดกาวตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆดูครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับหวานเจี๊ยบครับถัง